สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าหนิงนะคะ สวัสดีต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงค่ะ นี่ค่ะ นี่คือเห็ดตาโลนะคะ ใครเคยเห็นเห็ดตาโลไหมนะคะ วันนี้จะโชว์เห็ดตาโลให้ดูนะคะ นี่นะคะ บางคนจะไม่รู้จักเห็ดตาโลนะคะ และไม่เคยกินนะคะ นี่คือเห็ดตาโลของชาวบ้านอีสานเรานะคะ ก็ไม่มีทุกพื้นที่หรอกค่ะ อ่าเฉพาะบ้านเรานะกินประจำเลยนะคะ ฤดูนี้เป็นเห็ดตาโลนะคะ นี่เห็ดตาโลทำยังไงกินเอ่ยนะคะ เห็ดตาโลก็กินแบบสดๆเลยนะคะค่ะแต่มีบางคนก็ทำเป็นของหวานก็ได้นะคะค่ะก็ทำเป็นของหวานต้องทำสุกก่อนนะคะ ถึงจะไปทำเป็นของหวานได้นะคะ แต่พวกเรานิยมซ้าเห็ดตาโลนะคะ กินดิบนะคะซ้าเห็ดตาโลค่ะ นี่ก็คือนะคะ เราก็จะผ่านะคะ มันเป็นลูกนะคะ เราก็จะผ่านะคะ ผ่าครึ่งค่ะนี่นะคะ ผ่าครึ่งก่อนนะคะ ผ่าเข้าไปครึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซ้ากินนะคะ เรามารอดูวิธีการซ้านะคะ ว่าจะซ้าแบบไหนนะคะ แล้วเราจะกินแบบไหนนะคะ นี่นะคะ ทีแรกเราก็จะผ่าก่อนนะคะ ผ่าครึ่งผ่าครึ่งนะคะ ถ้าจะเรียกว่าซ้าก็ไม่ใช่เนาะ เพราะว่าไม่ใส่ผักแพรวนะคะ ใส่แต่ใบขิงนะคะ กับมะนาวนะคะ จะเรียกว่าก้อยบ่เนาะ เพราะว่าใส่มะนาวเนาะ นี่นะคะ อ่า ถ้าซามันต้องใส่ผักแพรวเนาะ นี่แล้วก็ผ่านะคะ พอผ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องปรุงของเรานะคะ ก็จะมี นี่คือต้นหอมนะคะ นี่คือใบขิงนะคะ นี่ค่ะ ใบขิงบ้านเรานะคะ ขาดไม่ได้คือใบขิงนะคะ เราจะหั่นใบขิงนะคะ แล้วก็หั่นต้นหอมนะคะ หั่นใบขิงก่อนนะคะ ใบขิงนี้จะหั่นเล็กๆนะคะ หั่นใบขิงแล้วก็หั่นต้นหอมนะคะ เห็ดตาโล้เขาจะกินดิบนะคะ เขาไม่ได้แกงนะคะ เขาจะทำแบบนี้นะคะ คือจะสวาก็คือใส่เครื่องหอมแล้วก็เหมือนเราก้อยเนื้อนี่แหละค่ะ แล้วเราก็กินเลยนะคะ นี่นะคะ หั่นหอมเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราจะมาปรุงกันนะคะ นี่นะคะ เราก็ใส่หอมโรยลงไปนะคะ หอมกับใบขิงที่เราหั่นได้นะคะ เราใส่โรยลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ ใส่โรยลงไปง่ายๆเองนะคะ แล้วมะนาวที่เราปาดไว้นะคะ เราก็จะบีบมะนาวใส่นะคะ มะนาวต้องใช้รสออกเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ ต้องให้มีรสเปรี้ยวหน่อยนะคะ บีบมะนาวใส่เรียบร้อยนะคะ ก็เติมน้ำปลาใส่นะคะ ใส่น้ำปลาขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาร้านะคะ ก็ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปนะคะ ชอบมากก็ใส่มาก ชอบน้อยก็ใส่น้อยนะคะ ใส่ปลาร้าลงไปแล้วก็พริกนะคะ นี่คือพริกขั่วนะคะ พริกนี้คือพริกขั่วนะคะ นี่ค่ะ ใส่ไม่มากหรอกค่ะพริกขั่ว ข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วลงไปนะคะ ก็ซื้อชูรสนิดหน่อยนะคะ แล้วก็คนนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ ถ้าพริกเราชอบเผ็ดๆเราก็ใส่เยอะนะคะ เราจะคนให้เข้ากันก่อนนะคะ ประมาณสองนาทีนะคะ คนให้เข้ากันก่อนประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ เพื่อจะให้มันซาบซึมเข้าไปใน อ่าข้างในนะคะ เพื่อจะให้เดี๋ยวคนคนอยู่นี่แหละค่ะ ดูเหมือนจะไม่เผ็ดเท่าไหร่นะคะ เราจะเติม พริกเข้าไปอีกก่อน เติมพริกเข้าไปอีก มันจะรสจืด ค่ะพอเราคนกะว่ามันเข้าแล้วนะคะ เราก็จะชิมนะคะ ชิมก่อนนะคะ กินแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ กินแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ คือเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะ กินแบบนี้เลยนะคะ นี่คือซ้าเห็ดตาโล้นะคะ อืม อร่อยนะคะ รสชาติมันก็จะเหมือน เหมือนอะไรเนาะ อืม ไม่รู้จะพูดถึงเหมือนอะไรนะคะ ออกเปรี้ยวๆนะคะ อืม นิดหนึ่งนะคะ ไอ้นี่คือ นี่เขาเรียกว่า นี่ค่ะ เป็นดอกนะคะ ตัวนี้นะคะ อร่อยมากเลยนะคะ สำหรับพวกเรานะคะ แต่เราก็ไม่ได้กินบ่อยครั้งนะคะ เพราะว่าเห็ดนี้ก็ออกช่วงระยะที่ ฝนชุกๆนะคะ พอหมดฝนชุกแล้วก็เห็ดก็หมดนะคะ ฤดูของเห็ดตาโล ก็คือ ช่วงดำนาเสร็จ เดือนนี้คือเดือนอะไร เดือนสิงหา สิงหากันยานะคะ ก็ประมาณสิงหานะคะ หมดสิงหานี้ก็ เห็ดตาโลก็หมดฤดูนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ช่วยดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ